กลับมาพบกับคลิปวิดีโอแนะนำวิธีการใช้งานหนึ่งใน Epson Connect อีกนะครั้งนะครับ หัวข้อนี้เราจะมาพูดในส่วนของ Epson E-Mail Print นะครับ ว่าใช้งานยังไงแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรนะครับ หลักการของทำงานหลักการของการทำงานของ Email Print ก็คือ เพียงแค่คุณเข้าไปในส่วนของอีเมล สามารถแนบเอกสารไฟล์ JPEG ไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่าไฟล์ Word Excel นะครับ แล้วส่งไปยังอีเมลของปรินเตอร์ที่เราทำการลงทะเบียน Epson Connect ไว้นะครับ ปลายทางก็จะได้รับเอกสารที่พร้อมปริ้นได้ทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการใช้งานกันนะครับ เข้ามาส่วนเข้ามาในส่วนของ Google Chrome ก่อนนะครับ หลังจากที่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าไปสู่ในส่วนของ Gmail ครับ คุณจะใช้เป็น Gmail หรือว่าคุณจะใช้เป็นในส่วนของ เอ่อ Hotmail หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้จะไม่จำกัดนะครับ ว่าคุณจะใช้เมลอะไรนะครับ
เข้ามาในส่วนของการเขียนจดหมายนะครับ
เขียนจดหมายนะครับ
จากนั้นก็เลือกจดหมายใหม่
เข้ามาในส่วนของอีเมลนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องใส่อีเมลของปรินเตอร์ที่เราทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับ ว่ามันเป็นปรินเตอร์ที่เป็นอีเมลของ Epson Connect จากนั้นอาจจะใส่เป็นในส่วนของหัวข้อหรือชื่อเรื่องก็ได้ แนบไฟล์เข้าไปครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาแนบไฟล์ในส่วนของตัวเอกสาร test นะครับ ที่เราได้ทำเอาไว้นะครับ จากนั้นรออัปโหลดครับ โอเค กดส่งได้เลยครับ รอสักครู่ครับ ตอนนี้ปรินเตอร์ของเราก็ทำการปริ้นเอกสารเรียบร้อยแล้วครับ ใบแรกที่ออกมาก็จะเป็นในส่วนของอีเมลปลายทางนะครับ ที่ทำการส่งเอกสารเข้ามานะครับ ส่วนใบที่สองที่จะทำการปริ้นต่อไปก็จะเป็นในส่วนของไฟล์เอกสารที่เราแนบมาครับ อ่า นี่นะครับ ไฟล์ที่ปริ้นออกมานะครับ เป็นไฟล์ test มาดูกันนะครับว่าตรงหรือเปล่า นี่ครับไฟล์เอกสารและไฟล์ test ที่ปริ้นออกมา ก็ตรงกันนะครับ
เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของอีเมลปริ้นนะครับ สมมุติว่าที่บริษัทเนี่ยมีการประชุมแล้วเอกสารสำคัญเนี่ยอยู่ที่เราซึ่งเราเนี่ยอยู่ต่างประเทศ แต่ว่าการประชุมนี้จะเกิดขึ้นที่เมืองไทยนะครับ และเอกสารตัวนี้มันต้องการที่จะต้องการแบบเร่งเร่งด่วนเลย เราก็แค่แก้ปัญหาโดยการเข้าไปที่หน้าอีเมลนะครับของเราเองเนี่ยแล้วก็เขียนปกติ แล้วก็แนบไฟล์เอกสารหรือรูปภาพที่ต้องการจะส่งเนี่ยไปยัง เครื่องปริ้น ที่อยู่เมืองไทยนะครับ แค่เรากดส่งปุ๊บเอกสารพวกนั้นเนี่ยก็จะถูกปริ้น แล้วก็เอกสารการประชุมเนี่ยก็จะถูกใช้งานได้ทันทีเลย แค่นี้เองครับ